รู้ไหมว่า 30 ปีข้างหน้าก๊าซธรรมชาติจะเป็นพลังงานหลักของโลก รู้หรือไม่ว่าในปีคริสต์ศักราช 2050 หรืออีกประมาณ 30 ปีข้างหน้า สหพันธ์ก๊าซนานาชาติประเมินว่าก๊าซธรรมชาติจะก้าวขึ้นมาเป็นพลังงานหลักของโลกแทนน้ำมัน จากปัจจุบันที่มีการใช้ก๊าซเป็นพลังงานอยู่ประมาณ 1 ใน 5 ของการใช้พลังงานโลก ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใด เพราะก๊าซธรรมชาตินั้นมีข้อดีมากมาย เราพามาทำความรู้จักกับพลังงานชนิดนี้ให้ดียิ่งขึ้น อันที่จริงก๊าซธรรมชาติไม่ใช่สิ่งไกลตัว และหลายคนก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ NGV ที่ใช้ทดแทนน้ำมันเบนซินหรือดีเซลในรถยนต์ หรือแม้แต่ก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือก๊าซ LPG ที่ใช้ในครัวเรือน และใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นผลิตปิโตรเคมี โดยจุดเด่นข้อดีก๊าซธรรมชาติที่ไม่พูดถึงไม่ได้เด็ดขาด ก็คือการเป็นพลังงานฟอสซิลที่สะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะปล่อยมลพิษน้อยกว่าเชื้อเพลิงปิโตรเลียมประเภทอื่น และในขณะที่น้ำมันดิบร่อยหรอลงเรื่อยๆ ก๊าซธรรมชาติยังมีปริมาณสำรองที่ค้นพบแล้วทั่วโลกในระดับที่เพียงพอต่อการใช้ไปอีกเป็นร้อยปี และที่สำคัญคือการเป็นพลังงานทางเลือกที่มีราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับราคาน้ำมัน ขณะที่พลังงานทดแทนอื่นๆ ก็มีต้นทุนสูง ไม่สามารถนำมาใช้จริงในเชิงพาณิชย์ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นเช่นนี้ ทำให้ก๊าซธรรมชาติถูกนำมาใช้ประโยชน์ ทั้งในการเป็นเชื้อเพลิง และนำไปผลิตผลิตภัณฑ์ข้าวของเครื่องใช้รอบตัวมากมาย และสำหรับประเทศไทย นับตั้งแต่มีการค้นพบก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเป็นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ล่าสุดเมื่อปี 2563 มีปริมาณการใช้สูงถึง 4,368 ล้านลูกบาศก์ฟุต โดยสัดส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติของไทย 59% ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถ NGV 3% เป็นเชื้อเพลิงโรงงานอุตสาหกรรม 17% และเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และเป็นเชื้อเพลิง LPG อีก 21% นอกจากนั้นแล้วก๊าซธรรมชาติยังถูกนำไปใช้ผลิตไฟฟ้า รวมทั้งใช้ในกิจการพาณิชย์ และที่อยู่อาศัยสำหรับคนในเมือง หรือที่เรียกว่า City Gas โดยการจัดส่งผ่านระบบท่อส่งก๊าซแรงดันต่ำในเขตเมืองอย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและทั่วถึง ซึ่ง City Gas ได้ถูกนำร่องใช้งานแล้วในประเทศไทย คือที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ และศูนย์พลังงานแห่งชาติ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร จากทั้งหมดที่กล่าวมาได้สะท้อนให้เห็นถึงการมีบทบาทสำคัญของก๊าซธรรมชาติที่จะยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ เพราะยิ่งนับวันก๊าซธรรมชาติจะยิ่งเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์มากขึ้นไปเรื่อยๆ และภาพอนาคตที่สหพันธ์ก๊าซนานาชาติวาดเอาไว้ในอีก 30 ปีข้างหน้าที่ว่าก๊าซธรรมชาติจะก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในโลกพลังงานนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงแต่อย่างใด